สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ซึ่งจัดทำโดยสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะครับ ที่นี่เราได้รวบรวมคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิชาพยากรณ์แขนงต่างๆ ซึ่งแม่นยำชี้ชัดตรงประเด็น โดยวันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิศักดิ์จันยาวุฒิลูกหมูพยากรณ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ วันนี้เราก็จะได้มาพูดถึงเรื่องของการเรียนในเรื่องของไพ่ทาโร่กัน ซึ่งเป็นรุ่นที่ห้าแล้วนะครับ อาจารย์ผู้ที่จะมาสอนในรุ่นนี้ท่านสอนมาถึงสามปีแล้ว และก็เป็นรุ่นที่ห้านะครับ ท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของไพ่ทาโร่เป็นอย่างมาก มีชื่อเสียงระดับประเทศ ถ้าเอ่ยชื่อเสียงของท่านเนี่ยทุกคนต้องได้รู้จักแน่นอนครับ อาจารย์สังคมฮอหรินทร์ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ลูกหมูนะครับขอบคุณอาจารย์ลูกหมูนะที่ว่าเอ่อเชียร์อะไรขนาดนี้จริงๆมันก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าอยู่ในวงการมาสามสิบเอ็ดปีนี้แล้ว
ครับ สามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับอาจารย์
อยู่ไพ่ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเนี่ยครับสามสิบเอ็ดปีนี้แล้วนะครับแล้วก็สอนที่โหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนท์เนี่ยปีนี้ปีที่สามแล้วนะครับแล้วรุ่นที่จะเปิดเนี่ยรุ่นที่ห้าเลขดีด้วย
ครับผม เลขดีครับ เป็นเป็นดาวพฤหัสนะครับ
ครับ
เลขครูบาอาจารย์
ใช่ รุ่นต้อนรับปีใหม่อีกแล้ว
ตอนรับปีใหม่
นะครับ
ครับ ซึ่งเราก็จะเรียนกันในช่วงเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนเลยใช่ไหมครับ ทุกๆวันเสาร์ อาจารย์ครับ เราก็พอจะได้รับทราบว่าอาจารย์เนี่ยมีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของไพ่ทาโร่มากเลย แต่ว่าอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่า อาจารย์รู้จักกับไพ่ทาโร่นี่ได้อย่างไรครับ
ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีต้องพูดตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
เมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยครับคำว่าไพ่ทาโร่เนี่ยจะไปอาจจะจะไปเจอแค่ในกล่องที่ขายตามร้านหนังสือฝรั่งต่างประเทศ
ครับ
แต่ถ้าคนไทยก็จะรู้แต่คำว่าไพ่ยิปซี
ครับ
นะครับเพราะว่าไพ่ทาโร่เนี่ยครับมีชื่อเสียงหรือแพร่กระจายไปทั่วโลกได้โดยกลุ่มยิปซี
ครับ
ที่เป็นชาวเร่ร่อนนะครับกลุ่มยิปซีเนี่ยเขาจะมีพลังจิตในการดูหมอ
อืม
และเขาก็เลือกวิชาที่จะดูหมอได้แม่นที่สุดเพื่อเลี้ยงชีพ
ครับ
เขาเลือกไปเลือกมาลงตัวอยู่ที่ไพ่ทาโร่
อืม
เขาเจาะจงเฉพาะไพ่ทาโร่นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยจึงเป็นการการันตีในตัวของมันเองนะครับว่าถ้าเราเรียนมีความชำนาญได้ครูที่ดีสอนนะครับเราสามารถทำนายได้แม่นยำเพราะการเป็นหมอดูต้องดูหมอแม่นอันแรก
ครับ
เมื่อเราดูหมอแม่นปุ๊บเรียนจากครูที่ถ่ายทอดวิชาได้เยี่ยมเยี่ยมแล้วเนี่ยครับเมื่อมีความแม่นยำก็จะไปไหนเสียลูกค้าก็ต้องแน่น
ครับ
ลูกค้าแน่นก็จะไปไหนเสียก็เงิน
เงินทั้งนั้น
รายได้ก็เข้ามาเมื่อรายได้เข้ามาเยอะ
ครับ
อันต่อไปก็คือโด่งดัง
อืม
ก็มีชื่อเสียงได้เพราะฉะนั้นสมาคมก็เลยจัดหลักสูตรนะครับไพ่ทาโร่นะครับมืออาชีพหรือไพ่ยิปซีมืออาชีพเนี่ยที่ผมก็รับอาสามาสอน
ครับ ครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ห้าแล้ว อาจารย์ลูกหมู
รุ่นที่สี่
ก็เคยผ่านการอบรมรุ่นที่สี่นะครับ
ครับรุ่นที่แล้วนี่เอง
ก็ผ่านการอบรมสอนมาโดยเฉพาะเลยนะครับ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์เหมือนกันครับ
เอ่อ แล้วไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เนี่ยจึงเป็นอันเดียวกัน
ครับ
คนไทยจะรู้จักแต่ไพ่ยิปซีแต่ตอนหลังเนี่ยเริ่มรู้
ไพ่ยิปซีนะครับ ครับ
จาก อ่า
เพราะถ้าดูในเว็บไซต์ต่างประเทศหรือว่าไปดูตามกล่องนี้ก็จะเจอแต่คำว่าทาโร่ทั้งนั้นนะครับ
ใช่ว่าไพ่ทาโร่
ไม่เจอคำว่ายิปซี
เอ่อการเรียนนะครับ สี่วันที่เราจะสอนเนี่ย เราจะยึด เอ่อ ไพ่กล่องสีเหลืองก็คือไพ่ของ ไรเดอร์เวท
Rider Waite Smith ครับ
เพราะว่าไพ่ Rider Waite นี้เป็น เอ่อ มาตรฐานหรือพื้นฐานของการเรียนความเข้าใจความแม่นยำ พอเราเก่งนะฮะ Rider Waite เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเรียนก็จะมีคู่มือด้วย
ครับ
นะครับ พอเราเก่งปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจะเอาพื้นฐานหรือมาตรฐานนะครับ พื้นฐานของ อ่า ที่เราฝึกอบรมไปเนี่ยครับ จบไปเนี่ยไปกระจายในการทายไพ่ที่เป็นไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ที่เป็นเป็นร้อยๆแบบเลยตอนนี้แต่ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนครับ
ครับ ครับ เรียนสำรับเดียวสามารถไปประยุกต์ใช้กับสำรับอื่นได้อีกเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ
ใช่ครับ
อาจารย์ครับ อยากเรียนถามอาจารย์ว่า และอาจารย์ได้รู้จักกับไพ่ทาโร่นี้ยังไงครับ ใน สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ย มันน่าจะยังไม่ค่อยได้เผยแพร่มากในประเทศเราใช่ไหมครับ
ตอนแรกเนี่ยครับไพ่ยิปซีเนี่ยมันโด่งดังคำว่าไพ่ยิปซีก็สะดุดสะดุดอยู่แล้วใช่ไหมเอ๊ะมันแปลว่าอะไรไพ่ยิปซีนะครับอันที่สองก็คือมีโอกาสก้าวเข้าไปดูหมอ
ครับ
ก็อยากก็อยากดูหมอใช่ไหมเมื่อสามสิบปีที่แล้วมีอาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งเนี่ยครับเขาก็เปิดไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ซึ่งเราไม่รู้จักเลยแล้วบอกเอ๊ะมันเป็นไพ่อะไรแปลกๆจังทำไมเยอะขนาดนี้
ครับ
แล้วเขาก็กรีดไพ่ฟุบฟับฟุบฟับเนี่ยกรีดแบบนี้ครับกรีดออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยเลือกไพ่ขึ้นมาใบหนึ่งพอเลือกไพ่ได้ไพ่พระฤาษีแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นผมเนี่ยเพิ่งเรียนจบไม่ได้ทำงานยังไม่ได้ทำงานกำลังจะหางานทำเขาบอกว่าได้เป็นครูแน่นอน
อืม ครับ อืม
เราก็บอกโอ้มันไม่จริงหรอกเพราะเราไม่ได้เรียนสายครูมา
ครับ
แล้วก็หยิบอีกใบหนึ่งขึ้นมาพอหยิบใบหนึ่งขึ้นมาเนี่ยครับเป็นรูปราชาดาบ
โอ
เขาบอ้ กว่าจะไปนั่งใกล้คนผิวคล้ำแบบคล้ำผิวสีเลยอ่ะ
ครับ
เราก็บอกยิ่งไม่จริงใหญ่เลยแล้วอยู่เมืองไทยยังไม่เห็นมีใครดำๆเลยอ่ะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยคิดว่าจะชื่นชอบอะไร หลังจากดูไพ่ยิปซีจากอาจารย์ผู้หญิงท่านนั้นเรียบร้อยแล้วภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยครับมหาวิทยาลัยเรียกผมไปสอนหนังสือ
โอ้
และโต๊ะที่นั่งติดกับคนผิวสี
ครับ
แค่นี้ก็ไม่ต้องพูดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ว่ามันแม่นยิ่งกว่าแม่น จากวันนั้นเป็นต้นมาจะต้องหาไพ่อันนี้มาให้ได้
อืม
และอยากจะเป็นนักพยากรณ์จากเวลานั้นเลย
โอ้
แล้วก็ไปเจอที่ร้านหนังสือต่างประเทศ
ครับ
นะครับในประเทศไทยเราจะมีหนังสือต่างประเทศก็จะมีอันนี้จำได้ว่ามีกล่องนี้ ก็ตื่นเต้นมากนะครับ แพงมากเลยนะครับ ของต่างประเทศเนี่ยก็เกือบเกือบพันหนึ่ง
เกือบเกือบพันครับแปดเก้าร้อย
ก็ ตื่นเต้นได้มาแล้วก็แกะออกมาแล้วก็ฝึกเลยนะครับ เจอใครก็ฝึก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 มา จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ก็สร้างชื่อเสียงได้ด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยเราก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็เก่งๆ แล้วก็มีการทุ่มเทอะไรต่างๆ แล้วมีความสำเร็จอย่างที่เราเป็น
ครับ
นะครับ เราก็จะถ่ายทอดตรงนี้ให้
ครับก็หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ผู้สอนอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาด้วยเหมือนกันก็คิดว่าอาจารย์ดูแต่ไพ่อย่างเดียวแต่จริงๆแล้วอาจารย์ก็ทำทั้งสองอย่างควบคู่กันมา
ก็อาชีพก็ตรงกับที่เป็นครูนะก็เลยได้มาเป็นครูสอนไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีด้วยไงครับ
ครับอาจารย์ครับไพ่ทาโร่นี่พยากรณ์ยังไงครับอาจารย์
การพยากรณ์ก็มีสามแบบนะครับอาจารย์
ครับ
หนึ่งเราจะสอนจากคนที่ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้อีโหนอีเหน่มาเลยนะครับ ก็จะต้องเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือสอนให้ทายทีละใบสำหรับไลฟ์สดออนไลน์นะครับ ไลฟ์สดกำลังนิยม เปิดไพ่แล้วทาย
อืม
เปิดไพ่แล้วทาย อันนี้ก็คืออันนี้ต้องได้ก่อนอันแรก
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการฝึกให้เราเก่งในไพ่แต่ละใบด้วยนะครับ แล้วคนที่ไม่เป็นอะไรเลยกับคนที่เป็นหมอดูบ้างแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ต้องเรียนอันนี้ อันที่สองคือการทำนายสามใบห้าใบเจ็ดใบขึ้นไป
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือมีวิธีการที่ซับซ้อนขึ้น แต่เป็นระดับกลาง
ครับ
อันนี้สามารถที่จะทายนะไลฟ์สดหรือออนไลน์ หรือพยากรณ์ที่คนมาหาเราเริ่มเก็บตังค์ได้
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะว่าหาเงินนะครับ แล้วเราก็จะเก่ง จะทายยังไงสามใบจึงแม่น ทำยังไงหกใบถึงจะแม่นก็ยากจริงๆ
ครับ
แต่มีวิธีทำให้ง่ายที่สุดเลย
ครับ
นะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือสิบใบ Celtic Cross
สิบใบ Celtic Cross
การทายสิบใบเนี่ยครับภายในสี่ครั้งที่เราจะอบรมนะครับ รุ่นที่ห้าเนี่ยจะต้องเรียน Celtic Cross ให้เก่งให้ได้ เพราะเป็นระดับสากล
ครับ
ไปได้ทั่วโลกเลยนะครับสิบใบ ถ้าใครทาย Celtic Cross คือสิบใบได้ไปได้ทั่วโลกและเป็นการการันตีว่าคุณเป็นหมอดูมืออาชีพจริงๆครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับอาจารย์สอนที่นี่มาก็สามปีแล้วสี่รุ่นแล้วอาจารย์มีความประทับใจยังไงบ้างครับกับ
มีความประทับใจ
การเรียนการสอนที่นี่
ก็คือหนึ่งสถานที่
ครับ
นะครับ สถานที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์
อืม
นะครับ แล้วก็สะดวกสบาย แอร์เย็นสบาย
ครับ
นะครับ แล้วก็ความเป็นกันเองของสถานที่
ครับ
แล้วก็ความประทับใจอันหนึ่งก็คือนักเรียนที่มาเรียน นักเรียนที่มาเรียนนะครับ หนึ่งไม่มีความรู้อะไรเลย นะครับ สามารถที่จะตั้งอกตั้งใจเรียนจนกระทั่งเก่งได้ นี่คือความประทับใจที่มีนะครับ สอง นักพยากรณ์ที่เป็นหมอดูได้สักสี่ปีห้าปีนะครับ อันนี้ก็ให้ความเคารพให้ความตื่นเต้นให้ความชื่นชอบศรัทธาในตัวผม
ครับ
ก็มาฟังจะเอา character
อืม
จะเอาการทำนายจะเอาอะไรที่แปลกจากตำราที่เขียนไว้ก็คือประสบการณ์อยากได้ตรงนี้
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่เออตำราอาจารย์วางขายไว้เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ขายไม่รู้กี่เล่ม สิบยี่สิบ เล่มตำราไพ่ทาโร่นะสมัยเป็นนักเรียนนะเขาเป็นนักเรียนเป็นนักเรียนเด็กๆ มัธยมปอะไรก็แล้วแต่ณเวลานี้มาเรียนนะเป็นผู้ใหญ่แล้วเอาหนังสือมาให้เซ็นนะครับ
ครับ ครับ
อยากจะเจอตัวจริง
อืม
อยากจะเรียนรู้นะครับ
เป็นแฟนคลับอาจารย์
อยากจะพบ
แฟนคลับรุ่นเก่า
อ่าก็เป็นอย่างนี้ นี่คือความประทับใจนะครับ
ครับ ครับ คราวนี้เวลาที่เราจะเรียนกันก็คือวันเสาร์ที่เจ็ด สิบสี่
เราจะเรียนกันทั้งหมด สี่เสาร์นะครับ
สี่ครั้ง ครับ
เอ่อ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
ครับ
อ่ะ ไม่ใช่ สี่โมงเย็นนะครับ ก็คือ สิบหกนาฬิกา ก็คือตั้งแต่ เอ่อ สิบโมงถึง สิบหก นะครับ เสาร์มี สี่เสาร์นะครับ
ครับ
จัดเวลาว่างกันหน่อยนะ เสาร์ที่ เจ็ด
เสาร์ที่เจ็ด
พฤศจิกายน
ครับ
เสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เรียกว่า
ทั้งเดือนเลยนะครับ
ทั้งเสาร์ทั้งเดือนของพฤศจิกามาพบกันจัดเวลามา
สี่ครั้งเลย ครับ ค่าเรียนไม่แพงเลยนะครับ สำหรับการเปิดเรียนครั้งนี้ สามพัน บาทเท่านั้นเองครับ ถ้าไปเรียนข้างนอกไม่ได้นะครับ ราคานี้หาไม่ได้แล้ว อาจารย์ครับ สำหรับการมาเรียนครั้งนี้มีต้อง ต้องมีตำรามีอะไรเนี่ย มี
อ๋อมาแล้วนะครับนะ เอ่อ พวกเราเนี่ยค่าเราเรียนมัน สามพัน
ครับ
นะครับ ถ้าใครมีไรเดอร์เวทก็เอาไรเดอร์เวทมา แต่ถ้าใครไม่มีเลยที่สมาคมนะครับ ก็จะมีไพ่จำหน่ายราคาถูกกว่าร้านหนังสือฝรั่งครึ่งต่อครึ่งครับที่นี่นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับก็ไม่แพงนะครับ อันนี้เพราะหลายคนเนี่ยอยากได้ตำราอาจารย์สังคมไป แต่ณวันนี้ไม่มีขายแล้ว มีแค่มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ก็คือบางขุนนนท์ถึงจะมีตำราของอาจารย์ได้
ครับ
นะครับ ไหนลองหยิบดูสิ
ไหนลองหยิบดูนะครับ ใบไหนดี เอาใบนี้แล้วกันครับ ใบใบนี้ครับอาจารย์
ดาบหนึ่งเล่มนะครับ ดาบหนึ่งเล่มก็แปลว่าทำอะไรฉายเดี่ยวคนเดียวตลอด
โอ
ไม่มีใครช่วยคิด
้ แย่เลยครับ
แล้วก็เห็นไหมครับว่าปลายดาบขึ้นไปเนี่ยถ้าดูดีๆมันจะมีมงกุฎอยู่บนปลายดาบ
<laughs> ครับ
ทำคนเดียวสำเร็จมากกว่าทำ
ทำ
ช่วยกันหลายคน
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็มือที่หยิบดาบ อันนี้เป็นมือเทวดา เทวดาให้โอกาสเสมอเสมอ ขออีกใบสิครับ
เทวดามาพอดีเลยครับ กล่องหล่น
ราชาดาบ
โอ้โหผมได้ดาบทั้งสองเล่มนะครับคราวนี้
นะครับ พระราชาหยิบดาบเล่มนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ ปีขึ้นไปจะมีโครงการใหญ่ๆ นับจากวันนี้เป็นต้นไป แล้วทำสำเร็จแน่นอนครับ
โอ้สาธุ
นี่เวลามาเรียนเนี้ยก็จะอย่างนี้ต้องทายให้ได้แบบนี้นะครับ
ดูง่ายมากเลยครับอาจารย์หยิบขึ้นมาก็สามารถทำนายได้เลยไม่ต้องตั้งดวงใช้วันเดือนปีเกิดเลยใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องใช้
อาจารย์ครับอย่างนี้คนไม่มีสัมผัสที่หกก็สามารถมาเรียนได้ใช่ไหมครับ
ตัวไพ่ทาโร่เนี่ยครับ เขากรองมาจากกลุ่มยิปซีเล่ร่อนเมื่อ สองพัน ปีแล้ว เขาเลือกไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ให้สำหรับเผ่าเขาเลย นั่นก็คือไพ่ทาโร่มันมีความมีสัมผัสที่หกในตัวเขาอยู่แล้ว เราเป็นผู้ขยับวิญญาณเข้ามาทาย
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีสัมผัสที่หก ไม่มีญาณทิพย์ไม่มีองค์อะไร เราก็สามารถใช้ไพ่ทาโร่ในการพยากรณ์และทำมาหากินได้สบายเลยครับ
โอ้ครับเพราะงั้นพลาดไม่ได้แล้วนะครับโอกาสนี้ราคาเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเองเรียนตั้งสี่ครั้งนะครับวันเสาร์ที่เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับเรียนแล้วก็รอต้อนรับปีใหม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับเป็นรุ่นที่ห้าด้วยรุ่นที่ห้ารุ่นครูบาอาจารย์นะครับดาวพฤหัสพลาดไม่ได้แล้วครับอาจารย์ครับวันนี้ก็คงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่จะจากกันก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Channel ของสมาคมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสแชร์ข้อมูลต่างๆนะครับให้ผู้ที่สนใจแล้วก็สามารถจองเบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะครับติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับอีกทีนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะครับติดต่อที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะครับท่านอาจารย์สังคมพร้อมที่จะพบลูกศิษย์รุ่นที่ห้าแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านอาจารย์และทุกๆท่านไปนะครับพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ